อืมทำไมพวกนายสั่งมาเยอะจังอ่ะ จริงๆแล้วตามกฎของร้านอ่ะ ถ้าเกิดกินไม่หมดอ่ะต้องโดนปรับด้วยนะ
จะกักทำไม นี่มันร้านบุฟเฟ่ต์มันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์จะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าฉันสั่งมาเนี่ยก็แสดงว่าฉันกินหมด เข้าใจปะเอามากิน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  เฮ้ย เสียลมหมด มา อร่อยปะครับ อร่อยปะ
นะ
โอ้
ฉันอิ่มแล้วอ่ะ
ฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกัน เฮ้ยพิมพ์คิดเงินหน่อย
โห พวกนายกินเหลือกันเยอะขนาดเนี้ยต้องโดนปรับนะ
พวกฉันอ่ะก็อยากจะกินต่อให้หมดนะ แต่เธอดูนี่ มันมีเทชชู่มาอยู่ในหม้อได้ไง สกปรกทุเรศที่สุด
ในถาดนะ ยังมีเศษทิชชู่อีก ใครจะไปกินลงอ่ะ
เออจะอ้วก
อ่ะนักเรียนโจทย์ข้อสอบอยู่บนกระดานอย่าลืมนะเขียนคำตอบให้ชัดเจนแสดงวิธีทำซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครูรู้นะถ้าใครลอกกันเพราะว่ามันมีวิธีทำเข้าใจไหมเออครูปวดท้องมากเลยครูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตากันด้วยนะใครลอกกันต้องบอกครูนะเดี๋ยวมาค่ะ
ว้าว
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันตา
หืม
ทำได้ไหม
ได้
ขอลองหน่อยดิ
เออ ได้ได้
มา
เฮ้ย พวกเธอครูบอกว่าไม่ให้ลอกกันอ่ะทำไมถึงลอกกันแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ
เอ้าก็เราเป็นแฟนกันอะจะลอกกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
มันไม่เกี่ยวกับเป็นแฟนไม่เป็นแฟน ห้ามลอกก็คือห้ามลอกดิ
โอ้ยพิมพ์เธอทำของเธอไปดิไปหันไปไปไม่ต้องมายุ่ง
อ่ะคะแนนสอบออกแล้วนะคะนักเรียน เด็กชายครับได้สี่เต็มสิบตกตกนะคะตก
เย้ อ้าวดีกว่าดีกว่านะครั้งที่แล้วนะครู
เออ คราวที่แล้วจะได้เท่าไหร่
หนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
เออก็ยังดีนะได้เพิ่มตั้งสามคะแนน
ไปเรียนอนุบาลเถอะ
โอ้ยตายแล้วตลอดเลยเด็กชายครับอ่ะเด็กหญิงพิมพ์เธอได้แปดเต็มสิบนะคะถือว่าใช้ได้ค่ะมันตรามันตาก็ได้เก้าเต็มสิบค่ะ ส่วนสแน็คคราวนี้เกินคาดนะปกติเป็นเพื่อนครับตลอดคราวนี้สแน็คได้เก้าเต็มสิบเหมือนกันค่ะ
เอ้ยเป็นไง
อ่ะดีขึ้นมากเลยนะแหมสแน็คไม่ทำให้ครูผิดหวังเลย
ครูคะ
อะไรลูก
ที่แสดงเขาได้คะแนนดีขึ้นอ่ะ เพราะว่าเขาลอกมันตราค่ะครู
ฮะ จริงหรือเปล่าสแน็ค
เอ้าพิมพ์เงียบไปเลยไม่ได้ลอกสักหน่อย
สแน็คเอาสมุดมาครูจะดูซิว่าวิธีทำมันเหมือนของมันตราหรือเปล่าครูอาจจะดูไม่ดีพอ โอ้โห นี่มันตาเขียนผิดเธอยังเขียนผิดตามเลยอ่ะมีหน้าจริงด้วยนี่ถ้าอย่างนั้นสองคนนี้จะต้องโดนหักคะแนนนะมันตาเธอก็ต้องโดนด้วยนะเธอเอาให้เพื่อนลอกได้ยังไงอ่ะ <sighs> ครูบอกแล้วว่าอย่าทุจริตเอาเป็นว่าครั้งนี้ครูจะให้ตกทั้งคู่เลยนะ
อืม
โอ้ครูครับ
ทำไมอ่ะต้องไปสอบซ่อมนะเข้าใจไหม
ไม่ใช่เพื่อนด้วยครับ
อะไรไม่ใช่เพื่อน
เปล่าครับ
เป็นแฟนค่ะ
ครูรู้แล้วว่าเธอเป็นแฟนกัน
อ้าวครูบอกเพื่อนทำไม
สแน็คเดี๋ยวครูจะหักคะแนนอีกคนละห้าคะแนนดีไหมเนี่ยโอ้ยสแน็คมันตราพรุ่งนี้นะตอนพักกินข้าวกินแค่ห้านาทีแล้วไปหาครูที่ห้องพักครูเพื่อไปสอบซ่อมเข้าใจไหม
เอ้า
เข้าใจค่ะ
อ่ะวันนี้เลิกเรียนได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ พิมพ์ เธอทำแบบนี้หมายความว่าอะไรอะ
ก็มันไม่ยุติธรรมนี่ พวกเราต้องอ่านหนังสือกันแทบตายอ่ะ ส่วนนายได้คะแนนมาฟรีๆ เพราะว่าลอกมันตา
พิมพ์แต่ฉันเป็นแฟนสแน็คอะฉันก็เต็มใจให้สแน็คหรอกเธอมายุ่งอะไรด้วยอะ
ก็พวกเธอทุจริตอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกครูถูกแล้วปะ เธอทำผิดอ่ะยังจะมาโวยวายอีก
ก็เป็นเพราะเธออ่ะ ฉันเลยต้องไปสอบซ่อมใหม่ เธอคอยดูนะ ฉันจะหาทางมาแก้แค้นเธอ
เฮ้ยเซ็งอะสแน็คไปกินชาบูกันไหมแก้เซ็ง
อืม กินแก้เซ็ง
เอ้ยชวนครับ
เออ
ด้วยดิไหม
ครับ ไปกินด้วยกันปะ
เอาไปดิไปดิ
เออไป
จะชวนพิมพ์ไปด้วยปะ
ไม่เอา
เออไม่เอาด้วยคนนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันเซ็งอยู่ยังจะชวนคนที่ทำให้เซ็งไปอีก
ก็เป็นเพื่อนกันปะ
โอ๊ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ถึงชวนยังไงฉันก็ไม่ไปอยู่ดีวันนี้ฉันไม่ถูกละไปแล้ว บ๊ายบาย
อื้อหืออื้อหืออื้อหือเล่นตูด เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยพวกคนรักแต่ความยุติธรรม คอยดูนะ เอาคืน ไปไหม
ไปไป
เออ
เพื่อนๆร้านนี้แหละมาเข้ามา
เอ้ย
เฮ้ยโต๊ะไหนดีวะ
ตัวในสุดก็ได้
เออไปไป
ไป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  ไป เออตัวนี้แหละตัวนี้แหละอ่า น้องน้องน้องโอ้โหเด็กเสิร์ฟร้านนี้มันช้าจริงๆเลย
เออ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย พิมพ์
ครับ สแน็คมันตา ทำไมพวกเธอถึง
อ๋อ ที่บอกว่าจะไปธุระตอนเย็นเนี่ย ที่แท้ก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟหารายได้เสริม
เฮ้ยสแน็คอย่าไปว่าพิมพ์เขาเลยพิมพ์เขาอะน่าสงสารเรียนก็หนักเรายังต้องมาทำงานอีกสงสัยบ้านจะยากจน
เออบุฟเฟ่คนละสองเก้าเก้านะ สรุปกินบุฟเฟ่ทุกคนเลยใช่ไหมอ่ะ เมนูนะ เอาไปสั่ง
A few moments later.
อืม
ขอบใจนะ
อืม
โอ้ยหมูก็ยังไม่มาทำไมช้าแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเร่งให้
เออ เร็วๆนะ
อืมทำไมพวกนายสั่งมาเยอะจังอ่ะจริงๆแล้วตามกฎของร้านอ่ะถ้าเกิดกินไม่หมดอ่ะต้องโดนปรับด้วยนะ อืมจริงๆสั่งมาทีละนิดแล้วถ้าไม่พอค่อยสั่งเพิ่มก็ได้นี่
โอ้โห จะมาบ่นอะไรเนี่ยจะกักทำไมนี่มันร้านบุฟเฟ่มันเป็นร้านบุฟเฟ่จะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ถ้าฉันสั่งมาเนี่ยก็แสดงว่าฉันกินหมดเข้าใจปะน้องกักใช่ไหม
เออ ใช่มันเป็นร้านบุฟเฟ่อะจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้
โอ้ยเสียลมไหนก็ไปไป เอามากิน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  เฮ้ยเสียลมหมด
ไปไป
มา อร่อยปะครับอร่อยปะ
โอ้ยนะ
โอ้
ฉันอิ่มแล้วอ่ะ
ฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกัน
อิ่มแล้วเหมือนกัน
โอ้โหเจอคนชวนมากินเลยกินอย่างกับแมวดม
เออ
น่ากลัวอ้วนอ่ะกินพอเป็นพิธีพอ
เอ้า โหมันตาชวนมากินบุฟเฟ่ต์แล้วกลัวอ้วนแล้วจะชวนมากินทำไม เหลือตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
เฮ้ยแต่สแน็คเธอเป็นคนสั่งนะเอาเนื้อเยอะๆอ่ะพิมพ์เขาก็บอกกันแล้วไงเอาน้อยๆเดี๋ยวโดนค่าปรับแต่ดูนี่ดิโดนปรับเป็นแสนแน่
โอ้ครับแล้วตอนนี้ฉันจะสั่งอ่ะทำไมไม่เตือนฉันแล้วทีนี้มาว่าฉัน
เอ้านายบอกนายจะรับผิดชอบไม่ใช่หรอนายสั่งเยอะเลยนายกินหมดไม่ใช่หรอ
ก็เป็นเพราะนายนั่นแหละเพราะนายนั่นแหละเพราะมันตาด้วยกินอย่างกับแมวดม
เพราะนาย เพราะนายนายเลยสั่งเยอะ นายสั่งเยอะ
นายนั่นแหละนายไม่เตือนฉันเองอย่าไม่ต้องมาพูดเลย
นายอ่ะ เอ้า นายบอกไม่ต้องเตือน
อย่า
มายายยายอ่ะ
ฉันบอกนายให้เตือนฉัน
หยุดหยุดหยุด
มันมันตามันทำอะไรอ่ะ
ก็หาทางออกให้พวกเราไงเนี่ยเงียบๆตามน้ำไปเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันตรามันนั้นได้ไงมันผิดนะ
เงียบๆเลยครับหรือว่านายจะเป็นคนจ่ายค่าปรับล่ะ
เฮ้ยพิมพ์คิดเงินหน่อย
โห พวกนายกินเหลือกันเยอะขนาดเนี้ยต้องโดนปรับนะ
พวกฉันอ่ะก็อยากจะกินต่อให้หมดนะ แต่เธอดูนี่ มันมีเทชชู่มาอยู่ในหม้อได้ไง สกปรกทุเรศที่สุด
จริงแถมในถาดนะยังมีเศษทิชชู่อีกใครจะไปกินลงอ่ะ
เออจะอ้วกฉันยอมจ่ายค่าชาบูอ่ะก็ดีแค่ไหนแล้ว
จริงๆแบบเนี้ยร้านอ่ะต้องรับผิดชอบนะเราไม่ควรต้องจ่ายอะไรด้วยซ้ำ
เฮ้ยเพื่อนๆพอเธอพอเธอ
อุ้ยครับอยู่เงียบๆ
ไม่มีทางที่มันจะมีทิชชู่ได้อะตอนที่ฉันยกมามันก็ยังไม่เห็นมีเลยอะถ้างั้นฉันก็ต้องเห็นแล้วสิอันเบ้อเริ่มขนาดเนี้ยพวกนายใส่เองหรือเปล่าหรือว่าเผลอทำตกลงไป
ร้านสกปรกขนาดเนี้ยยังจะมาว่าฉันอีกนี่ฉันเป็นลูกค้านะ
เออพิมพ์เธอก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟจะมาว่าลูกค้าได้ยังไงเนี่ยเอางี้ฉันไลฟ์เลยดีกว่า
เออนั่นแหละเอาให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าร้านเนี้ยมันสกปรกไม่ต้องให้ใครมากินเฮ้ยจะอ้วกอุ้ยพูดแล้วเออ
นี่นะคะทุกคนร้าน ดี เจ ชาบูนะคะ
ใช่ครับทุกคนเรามากินเนี่ยแล้วเจอทิชชู่โอ้โหก้อนเบ้อเร่ออยู่ใน
ดู ทิชชู่ นี่นี่ในถาดอีกทิชชู่ในถาด
โอ้โห ในถาดก็มีครับทุกคนร้านนี้สกปรกมากนะครับอย่ามากินอีกนะครับ
อย่ามากินนะคะ
เฮ้ย
ไม่
อืม
เฮ้ยครับอย่า
โอ้ยอย่ายุ่ง
มันสกปรกมากเลยครับมีเศษทิชชู่เต็มไปหมด
จริง ใช่ไม่สนับสนุนมากินนะคะ
รสชาติก็แย่ แล้วร้านยังหาว่าเราเนี่ยเป็นคนใส่ลงไปมาโทษเราอีกมันไม่ได้
เป็นคน ใช่ มันไม่แฟร์ทุกคนทุกคนต้อง report report เลย
ใช่ครับมันไม่ได้นะครับ ใช่ครับ report นะครับร้านนี้อย่ามากินกันนะครับทุกคน
ใช่ อย่าอย่ามากินค่ะ
อย่ามากินนะครับร้านนี้
โหสแน็คดูยอดดูดิ
คนอยู่ด่าเยอะด้วย
อุ้ยคนดูเยอะมาก
เฮ้ยอย่างเงี้ยมันต้องโดนเจ้าของร้านไล่ออกอย่างแน่นอน
เฮ้ยสแน็คมันตราดูดิคนอ่ะเขาด่าพวกยูเพียบเลย
อะไรครับเมื่อกี้ยังมีคนมาชมเราอยู่เลยว่าออกมาไลฟ์เตือนอะไหนดูซิ เฮ้ยสแน็คเนี่ยมีคนด่าพวกเราเต็มเลยอะ
เฮ้ย
ทำไมอะ
อะไรอ่ะมาด่าพวกเราทำไมอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมีคลิปที่มันตาเอาทิชชู่ใส่ลงไปด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อะไรอ่ะเฮ้ย
พวกนายอยู่นี่
เฮ้ย กล้องวงจรปิด
นี่นะคะทุกคนโฉมหน้าของคนขี้โกงนะคะ
เฮ้ยจะถ่าย พิมพ์อย่าถ่าย
นี่นะคะทุกคน
อย่าอย่าถ่าย
สองคนนี้ค่ะกินไม่หมดไม่ยอมจ่ายค่าปรับและยังขี้โกงทิชชู่ไปใส่อีกดีที่ทางร้านมีกล้องวงจรปิดถึงได้รู้ความจริงนะคะ
เฮ้ยพิมพ์เธอเป็นแค่ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ไปตามเจ้าของร้านของเธอมา
เออ
เออ
เจ้าของร้านเหรอ นี่ไงฉันนี่ไงลูกเจ้าของร้านมีอะไรก็คุยกับฉันได้เลย
ฮะเจ้าของร้าน
อุ้ยเป็นเพราะเธออะไรเนี่ยสั่งเยอะ
โอ้ พอเธอนั่นแหละมันตามโหทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ถามฉันเลย
ไม่ใช่เธอสั่งเยอะ
นั่นแหละเป็นเพราะเธอนั่นแหละเอาทิชชู่ใส่ลงไปอ่ะมันเลยทุกอย่างมันเลยเป็นแบบนี้แล้วก็แกด้วย
ก็เพราะเธอสั่งเยอะก่อนมาเลยกินไม่หมดไง
พอเป็นอย่างเงี้ยไม่เตือนฉันอ่ะมันก็เลยไม่หมด
ผิดอะไรอีก
เธอนั่นแหละผิดเพื่อนนั่นแหละเป็นเป็นอะไร
เธอไม่ไม่เธอผิด
ไม่เพราะเธอ
เป็นเพราะซ้ำนั่นแหละ
เพราะเธอเพราะ
เพราะเธอ
เพราะมันตานั่นแหละสั่งเอาทิชชู่ใส่ลงไปอ่ะไม่ต้องมาพูดเลย
เธอ ไม่เพราะสแน็คเพราะสแน็ค